อืม
เอาบ่นี่
เอา
เอาชัวร์แม่นบ่
บักคัก
เอาชัวร์แม่นบ่
อืม
โอเค
ถามทำไมต้องถามชั่วบ่ชั่ว เปิดขึ้นถ้าเธอถูกก็ได้เงินเนี่ย
ถามเบิ่งหั่นนะว่า เอาชัวร์บ่
นี่ คนที่ชั่ว6 3 3ต่ำ3เอียว เอียวต่ำ
นี่ของข่อยจักใบข่อยลืม
เต็ง3
หกใบนะเจ๊ เอาฟังเด้อเจ้ามือ
อืม
นี่อยู่หกหกสี่ หนึ่งสองสามอยู่หกสูง
อืม
เต็ง
เต็งสามบ่ เต็งสี่คือเก่า
เดี๋ยวเลยเจ้า สามจักสีจักตัวเดี๋ยวยังโมโหอยู่นู่นนู่นนู่น3 3 3 6 3เอี่ยวเกือบ11โอ้ย ถูก
หก
เอ้า
แต่หก
สูง
หกสามสอง โอ้ตายแล้วเสียหกสามสี่ใบ
6 3 เต็ง 3
เต็งสาม
หายไป จะเต็งอย่างบางหนึ่ง
ก็เต็งหกพุ่นนะเนาะ
ก็หายกัน
ให้กันว่าซ้
เต็งสามสามสี่สี่ใบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะเต็งหกอยู่เต็งสี่แบบ
เอาก็เต็งหก
บ่บ่บ่
บ่ยังไง
ประเด็น
เอาเสร็จแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งสามเนาะ
6 3 เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครบเต็งสาม
นี่อันจึงแม่น
เอาไปขยับ
จะเต็งสี่เขาจำไหน
จำได้อยู่บ่ จำได้ก็เอาไป
ที่เขาก็เก่งไปสั่นนะ มาใครจะซื่อสัตย์ต่อสารมั่ง
ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอติงสี่คนเด้อ
ใครจะสัตย์ชื่อ ถ้าใครไม่สัตย์ชื่อก็ต้องซื่อสัตย์
ทำไมบังดู เต็งสี่
เต็งสี่เต็งเข้าไป
เต็งสี่โต๊ดหาสี่
เสียกันไหว
กันที่ยัง
กันไหวนี่แหละ เพราะว่าอีสานสิเด่นหก 6 3เอี่ยวอีสานจะเด่น6 3เอี่ยว หกใบ เอาไปพอ
ฟังนะ
อืม
จำมือ ตัวเต็ง มาเต็งสี่คือเก่า ตัวโต๊ดเด้อ โต๊ดยาวสามสี่ห้าเลย ทั้งหมด อ่ะมา ข่อยบ่ย้ายดอกข่อยย้านข่อยจื้อบ่ได้เดี๋ยวเจ้สิเถียงเอา มาแล้วตัวแรกสี่โจ สี่เอียวหกโอ้โหโดนหกเอียวสี่เอียว
นี่หกเอี่ยว
นี่หยังวะ
6 4เอี่ยวสี่เอี่ยวจังไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ
อันนี้สี่อันนี้สอง
อืม ตดยาวก็บ่ถือข่อย
ตอน
สี่
ตอนแรกจะเต็งหยัง
เต็งสี่เจ้าไปอยู่ไส
เต็งหก
เจ้าไปเต็งหกบ่ เต็งหกบ่ได้บ่เสีย เดี๋ยวสี่เอียวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเต็งหกข่อยได้น่ะเจ้าอย่าเฝ้าจับไป
อันนี้เต็งหกว่ะ
เอ้ยเต็งสี่ข่อยเต็งสี่ข่อย
เต็งสี่เต็งสี่
เต็งสี่
ไอ้ 20,000ได้24,000 เนาะหนึ่งสองสามสี่อ่ะได้24,000หกอีกสองใบมันบอกหก
20,000
สองใบ
หกสองเอ้ยหกเอียวหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ มาแต่11แต่ว่า หน้า งัดหน้า งัดหน้าหงายหลัง
อะไรไงล่ะ
งัดหลังไปทางหน้า งัดหน้างัดหลัง ลอกยังวะ632เนื้อเนื้อนิดนึง
หกสี่
สี่เอียวนี่คายทิมเลย
หกเอียว
อยู่หก
11
หกสองหกสอง หกสอง
ไม่ใช่สี่นี่มันขาด
ไปอีกนิดนึงนะ
บ่เดี๋ยว
เบาไปหน่อย
63ก็มาคือกัน64
เต็งสี่วะ เป็นเต็งหกเลย เต็งหก อ่ะ หกเอียวกับ11อยู่หกสูง เปิด นะ
อืม
ข่อยเสียเงินโอ้ยตานี่มาออกสเตทกลางแนวข่อยสิได้เงินตาก่อน
ค่อยบ่ได้หยังสั่ง
เดี๋ยวเต็งสี่นี่
โอ้ได้เต็งสี่
ได้10,000เนาะเจเนาะเพราะว่า63ข่อย
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป เสียทั้งทุนทั้งกำไรวะเนี่ย ยังวะ ลงมาถึกเลย งัดหลัง งัดหลังแงกขางจังหน่อย สอง
เอามือหนึ่งออกหยังมัน11ดิ
บางหันออก13เต็งสอง
หกเอียว วันนี้ไปใส่อยู่แต่สี่เอียวนี่
เอียวบ่ สองยังบ่
หกสี่เอียว เต็งสี่
ลด32
ลด32ใส่11ใบ
เจ้ามือฟังเด้อ ตัวยาว532เด้อ ตัวยาว532ทั้งเบิดเด้อตัวนี้กัก32
เอาเต็งสี่
เต็งซี่นี่กัก32ตัวตดยาว532เปิดเจ๊
532กัก32
บ่เปิดค่อยเปิดเอง โอ้โหสี่ เพิ่นลงสี่หยังแน่ก็
นี่เลย
โอ้โหสี่สองเม็ด นะ สองสองเม็ดแล้วเจ้า
ฮะ
หามาจากมันมา
<laughs> เจ้าบ่เปิดข่อยตัวเอาโลด ตัวยาว532
14,000
อันนี้14,000แม่นบ่ อันนั้นกัก 32
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสอง3,000เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือ 20,000
อันนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่14,000เนาะ
14,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้
เสีย20,000 30,000กับถึง
30,000 ตัวตดข่อยตดหยังเฮือนที่แรก
เจ๊ยังก็บอกโต๊ะจังนี่บอก32บ่โต๊ะตัวเลย
เออข่อยตด32
บ่อยากดิ
มันบ่มี
เออมันมี32เจ้าเนี่ยก่อน
ข่อยนึกว่าข่อยตด52อ๋อก็สิ ถึกก็ถึกซุยๆ เออ ค่อยๆจั่งซี้ได้แหมติบๆจั่งซี้มันจั่งมี ข่อยฟ้าวลงก่อน คำถามมันสิเอาไหม54งัดตั้งข้างขวาข้างขวา ข้างขวา สองกะนาสิมา242 542
สี่ใบตัวนี้
สี่ใบซั่นบ่
สี่ใบ อืม
งัดตั้งข้าง เต็งสี่ อ่ะ ต่ำสองนี่บ่เอา เอาต่ำสามสี่ใบ32สี่ใบ542เปิด หืม
เราถือสามต่ำ
สามตำสี่ใบ เต็งสี่นี่บ่ได้ย้ายแม่นบ่
บ่
ย้ายไปไส
บ่ได้ย้ายไปใส่ย้ายมาใส่สามบ่
ฮะ
จะย้ายขึ้นบ่
ได้ไงบ่
เจ๊เอามาอยู่ไสฮะ
ตั้งมา
ข่อยมาอยู่เต็งสี่ไหม
ข้อยอยู่เต็งสามนี่แหละ
อันนี้สี่ใบหนึ่งสองสามสี่
แม่นบ่ล่ะข้อยเอามาเต็งสามเนาะปกติข้อยก็เอา
สี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12เอามาจากไสฮะ
เป็นสี่นะเจ้าลงเอง
บ่แม่นนั่นน่ะเต็งสี่น่ะข่อยเอากลับขึ้นไปอยู่สี่คือเก่าแหมเจ๊เพิ่นย้ายมา
ข้อยอยู่เต็งสามมึงมาข้อยอยู่สามต่ำเพิ่น
มาสามกระตำน่ะไป
บ่ต่ำเต็งสามซื่อๆ
แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห่วยเสียเพิ่มอีกตัวฮะหนึ่งสอง
เพิ่มหลายหาเห็นเท่าใดแห่งใด
สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป
หลายหาหลายเท่าใดเห็น
เต็งสามบ่เจ๊ว่าหั่น
ก็คนเล่นสามต่ำเนาะสิเต็งสาม
ข่อยสมองตื้อแหมคุมื้อนี้
บ่ได้เดินด้วย
สมอง เออสมองข่อยบ่ได้เฮ็ดงานน่ะบ่ได้เล่นโดน
รอยยักในสมองหายไป
ซื้อยามากินเลย กินกาแฟหลายจากสมองตื่น
ตอนนี้มัน เต็งสองตัวหาสอง บ่มีสองนี่บ่กินข้าวแล้วตาย
วันนี้ไปซิอยู่แต่11เนี่ยเอามา52ค่ะ
หกใบ
6ใบอยู่11
เต็งสองหมื่นหนึ่ง
เต็ง21,000เอามาใส่4นี่
อ้าวฟังเด้อเจ้ามือเด้อ
อืม
ทั้งหมดโต๊ดยาว5 3 2
อืม
ตัวนี้นะ กัก3 2เลย เปิด
เปิดเองซะเรากี่ตัว
เอ้า ก็เปิดเอาติล่ะคันเปิดขึ้นเห็นสามกับสองก่อนน่ะเจ้าซวยโลด
ตายเด้อเจ้า
ตายแล้วเจ้า
บ่มีสอง
บ่มีสอง
มีแต่สี่
เรียบร้อย
บ่มีสี่จ้ะบ่มีแต่สี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวก็กินเบิดเลยจะเต็งหยัง
เต็งสอง
เดี๋ยวมันสอมอยู่
สองมาหมื่นหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้อ่ะหนึ่งหนึ่ง
2,000 เอ้ย5,000นี่หว่า เดี๋ยวข่อยเสียโอ้ข่อยเสียเพิ่มอีก
มา
เสียเพิ่มอีก5,000หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
นี่แหละ
5 3 3
สามบ่มีสอง
เออ4 3 3ใครจะบอก4 4 3อ่ะ11ไฮโล7จ้ะ
เอา เขย่าไปจั่งใดคือเป็นเสียงสั่น
เสียงไปใส่กันนี้บ่มีสี่ดอก สี่เอา6 4 6เดียว11
เสียงคั่วๆไป เสียงครอบครัว ข่อยก็ว่ามันสิมีอยู่ดอก
เอาให้มันขาได้แล้วข่อยก็เอาหาสี่ดิ
อืม
กันไปก่อน42 42 52ตัวนี้จะ54
เอา ฟังเจ้ามือ ตัวโต๊ดทั้งหมดโต๊ดยาว3
อืม
4 5
เต็ง
ตัวเต็ง
เต็งหา
กัก 5 4
ไปหาสี่โอเค
ตัวเต็งกัก 5 4
สามสี่ห้าห้าสี่
ไป เปิดดูสิ
ข่อย บ่ให้เจ้าเบิ่งนำดอก ให้แต่พี่น้อง FC เบิ่ง5กับ4ละเจ๊5 4 2โอ้
นั่น11
โดน5 2 11จักใบ
ถือวัดบาทนี่ 2 4ก็ถือเอ้ามาถือหมด1
2ใบ
2 3
5 2เท่าไหร่
2ใบ
สองอย่างละ2ใบ
อย่างละ4ซุ่ม
4ใบ
อืม
11 2ใบ5 2 2ใบ
อืม
4 2 4ใบ
อันนี้ จะให้ยังก่อนนะ
3 4 5ตัว5 4
5 7 8 9 20
เจ๊เจ้าโดน5 4ข่อยคือกันเจ้าเอา5 4ไป
อืม
หกใบ
เทิง5 4เทิงต้น5 4เทิงกัก5 4
ก็ได้ตามนั้นนะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะตกกักห้าสี่เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 3 4 5
ครบแล้วแม่นบ่เดี๋ยวไล่กันเด้อเจ๊
เอาของข่อยนี่ได้ของเจ้า
4ใบกับ2 ใบ
สี่ใบ
จับสองใบ
สี่ใบ
สี่เอี้ยวเจ้าไปสี่เฮ็ดหยังอ่ะมันบ่มี
โอ้บ่มีนะสี่ใบ สองใบ
สองใบ
เป็น6ใบหายกันข่อยต้น5 4 2ใบไอ้4ใบกับ2ใบเป็น6 หาย
หกใบให้กัน
นี่ข่อยเสียแต่11
อืม
เสีย11นี่
เอากลางห้าสี่
ได้
เจ็ดสอง14สี่
14
เสีย14,000
อืม
เสีย14,000ข่อยกัก5 4 20,000
อืมจะให้เจ้าหกพัน
เจ้าเสีย600,000
แสนกีบอ่ะ สี่ห้าหกไป จบกัน
เจ๊เพิ่นคือลงแม่นแต่ว่า ตอนนั้นนะมันออก6 3เอี่ยว เขย่าแบบนี้ละ6 3เอี่ยว ตัว6 3กับ6 3 6 3เอี่ยว
เอาพวกมันสิเปิด
เปิดข่อยก็กินผู้เดียวแล้วเนาะ โอ้ยเขย่ามันดังอ้วกตรงนั้นเหรอ
มันขวนี่แหละมันสิออก
ไอ้ ดินมันดังอ้วก
6 4
เปลี่ยนใจแล้วข่อย เต็งหกเลย
เอาข่อยก็มาสิติงมาติงให้
ข่อยบ่กักแล้ว
คนนี้เลย ติงสี่
บ่กักแล้ว บางหันข่อยกัก
สองสี่สี่ต่ำ
บ่แน่นะมันสิออก632
สี่เอี่ยว สี่สาม เต็งสี่
สี่ต่ำ ห้าใบสี่เอียวเท่าไหร่
สี่ใบ
มา อยู่หกสูง
อืม
หกสูงนะ ใส่เอี่ยวต่ำเด้อ
เอียวต่ำ อ่ะ643
ไป เปิดก่อนเด้อพี่น้อง
เปิด
นะตายเลยจ้ะ
ตายก็ตาย
ตายก็ตายดี
ข่อยเต็งหกเลยล่ะ
เออจะเต็ง60,000เนี่ย
อันนี้6 4 3กิน
ไอ้จักใบนะ
หนึ่งสองสาม
เพิ่นอยู่เอียวเดียว
เก้า
เก้าใบ
เก้าใบกับของเก่าสองใบเป็น12 11
อันนี้มันนึง อันนี้ได้ยากกันบ่
บ่มี บ่มีมันอยู่จั่งซั้นน่ะ เดี๋ยวไล่ออกก่อนข่อยเต็งหกเนาะ10,000ได้20,000เนาะ
20,000
อันนี้93 27ข่อยซ่อม7,000 1 2 3 4 5 6 7ซ่อม7,000
ตัวเก่านี่สองใบ
ตัวเก่า ต่ำเอียวเด้
สองใบ
แม่นบ่ แม่นบ่เจ้ามือ
แม่นตะบะนี่สีตำสีเหี่ยว เหี่ยวตำสองใบ ไปให้ไล่เดี๋ยวเลย โอเค
ไปไปเอา
ถูกต้อง
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าไม่ได้ขออนุญาตเข้าห้องน้ำเลยนะ ไม่ใช่ตอนนี้หรอก
ตาล
รอบนี้
ห้าสาม แต่ว่าสามนี่มีแน่นอน สามยังเป็น เสียงสาม
โอ้
ตัวหาสามพันเดียวพอ
เนี่ยอันนี้
มันอยู่สามต่ำ เท่าไรเนี่ย สี่ใบปึ๊บ
หกสี่น้องหนึ่งเนาะ หกสูงหกต่ำ แทงไปเถอะนะ
อันนั้นอยู่เอียวเดียวเด้อ
จะฝ่า ตัวนี้มาเต็งหก ตัวนี้จักใบ
จักใบนั่นหกห้าสาม
สองสี่หก อันนี้ห้าสามห้าใบ
ห้าใบ
หกใบ อ่ะ
อ่ะพาปากเต็ง พาปากเต็งสาม พาปากเต็งสามเปิด
เน้นอัตตันอยู่มีแต่หก
สามจังเม็ดเจสาม
บ่มีแต่สาม
สามเอียว สาม หาสามเต็งสามพาปากเต็งสาม
ถึงสาม
10,000
เสียเบิด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
หาสามเท่าไหร่
หาสามหาใบ
ห้าใบ
หาไป
ข่อยบอกแล้วว่ามีสาม
หาไป
ห้าหก ได้อีกห้า
25
เก้าสิบ
25,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้า
ข่อยเต็งหยังเฮือที่แรก เจ๊เอาไปอ่ะ
เลขสามบ่
เต็งสามเนี่ยน่ะ มีอีก20,000เจ๊
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้
อืม
เต็งหกตาเนี่ย
เต็งหกแล้วเจ๊แล้วเต็งหกละ
เต็งหกต้นหกเอี้ยว งัดหลังสิไปใส่คันบ่มีหก บ่กินข้าว เต็งหกต้นหกเอี้ยว นี่เหรอบ่เจ๊
ถึงบ่บัดนี้
อืม
สามสี่ห้า
ต้นหกสูงดีกว่าป่ะ
สามสี่ห้า
มันออกไปแล้วมั้งหัน
ก็ยามันเนี่ย
อ่ะโซนนี่เด้อ โซนนี่เบิดเลย
อืม
หกสูงเต็งหก เปิด
อันนั้นไปใส่หาตำเลยหกเดียว
หาตามบ่ หาตามอ่ะอยู่หกสูงเต็งหก เปิด
ที่นี่ไม่ใช่ได้สามสี่ห้า
เอามันออกไปแล้วมังหันบ่แม่น
ก็ได้บอกออกอีก
เดี๋ยว มันแม่นบ่นี่น่ะ อุ้ย
ถือว่าได้อย่างละสี่ใบ
โอ้สวยแล้วข่อยเป็นช่วงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
12,000
อืม
เต็งหาเท่าไหร่เต็งหา 11,000
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้า
บ่ เอาคืนทันทีเลย ไม่ต้องรอช้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งหาครบ
บ่ต้องรอช้าใช่ไหม
ไปสามมาแล้วว่าจะเจ๊
อย่างละสามขั้นบ่เดี๋ยวสิบ
อย่างละสี่
อย่างละสี่สามขั้น
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12อันนี้ทุนมัน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
70,000 เออเออ
เก้าสิบ20,000
อืม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ50,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ60,000ครบ โอ้
เรียบร้อย
ออกแล้วก็ออกอีกอีดีตัวนี้เนาะ คือกันกับหวยเนาะ
ก็หวยดาว
ออกแล้วก็ออกอีก
เรื่องยางผ่านรถคันนั้นบ้า
ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ
คืองามแต่ตัวเองบ่ะ